ฝนตกอะสิคะหนูก็เลยต้องใส่แบบนี้ มาดูข้างนอกกันเถอะ
<laughs> อะไร ท่าท่าเต้นท่าใหม่เหรอต้องแบกเก้าอี้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs>
มาตัวถ่ายวีดีโอเหรอ
ถ่ายวิดีโอ
อะไร พอแล้วผม พอแล้วพอแล้ว แล้วพอแล้ว
เอา อะไร อะไร
อ่ะเอาอีกก็ตัวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ราชวิถี
อืมอร่อย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ
แม่
มีผู้สนใจสามารถร่วมงานได้ถึงวันที่
หนูกินไก่
สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออลองน้
อร่อยไหม
สไลกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปฟัง
ำอร่อยค่ะคุณแม่
กินหมดเลยนะ
ปาฐกถากัลยาณกิจกิติยากรครั้งที่
ค่ะ
สามสิบหก
โอ้โหสุด
เอาพี่คะ น้องอะไร
วันนี้เวลาสิบสามนาฬิกาสิบเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหลวงศรี
คุยกับคุณแม่ไม่ได้
กินไก่หมด
นารนาถ โปรดให้หม่อมราชวงศ์กิติยากร
หมดชิ้นเลยอ่ะเนี่ย โอ้แน่นอนจริงๆเลยว่ะ
พระองค์ไปยังอาคารศูนย์การแพทย์
อือหือ
คณะแพทยศาสตร์โรง
อืม
โอ
พยาบาลรามาธิบ้ดีมหาวิทยาลัยมหิดลเขตราชเทวี
ของแซ่บ
ในการฟังปาฐกถากัลยาณกิจกิติยากรครั้งที่
ของแซ่บเลยอ่ะ
สามสิบหก ขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากร
อาด
ผู้ก่อตั้งแผนกศัลยกรรมโรคหัวใจและทรวงอก
โอ้ย
ภาควิชาศัลยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาล
ข้าวไม่กินเหรอข้าว
ที่สร้างคุณูป
ไม่มีข้าว
แพทย์
ข้าว
ผลงานประกาศทั้งในและต่างประเทศ
ข้าวก็มีอยู่ใน
ชื่อเสียงให้กับประเทศ
<laughs> ข้าวเหนียวไม่มีแล้ววันนี้
เฉพาะด้านศัลยกรรม
โอ้ยเอา
โอกาสนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์คริสโตเฟอร์ ทอมสัน ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์จาก
เอา โอ้ย หมดหมด
Medical School สหรัฐอเมริกา แสดงปาฐกถาในหัวข้อ
โอ้ยกินขี้โพเลยวะ
Innovation in Medicine หรือนวัตกรรม
นี่กินขี้โพแท้
นวัตกรรมและเทคโนโลยีการรักษาเกี่ยวกับ
โอ้ยน่า
อ้วนและโรคเบาหวาน
ขี้โพคักเว้ย
ผลงานวิจัยที่น่าสนใจคือ ศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของการผ่าตัดลดน้ำหนัก
แซ่บบ่
น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น
แซ่บบ่
พบว่าการขยายของกระเพาะอาหารเป็นกลไกสำคัญของการเพิ่มน้ำหนัก
แซ่บ แซ่บหลาย
จึงพัฒนาวิธี การด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องเอนโดสโคปเพื่อใช้เป็นกล้องช่วยรักษา
นี่แหละครับ วิถีชีวิตของ
และทางเลือกการรักษาที่มีประสิทธิภาพ
คน จะดังต่อไปข้างหน้า <laughs> ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าทิตยาทรปิยกุลประทานข้าวสาร้ขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า
เห็นไหมเห็นไหม ได้โอ ย ไปพอแล้ว
ทิตยาทรเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
กิน โอ้ยหอมจังเลยวะ หอมไก่ อันนี้ไก่ไก่มาจากไหนเนี่ย
วันนี้ที่ห้องประชุมชั้นสองเทศบาลอำเภอ
ได้เลยได้
ฮะ
วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ได้เลยได้
โอ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรปิยกุลโปรดให้นายพงษ์รัตน์
้ย
ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญข้าวสารประทานซึ่งเป็นข้าวสารขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้าจากโครงการเกษตรอทิตยาทรหรือแสแลอทิตยาจำนวนหนึ่งพันกิโลกรัม
ทอฝันอายุสี่ปีนี่
มอบให้กับนายอำเภอวารินชำราบในการนำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เป็นสาวแล้วไง ดูสิ ปลูกผมเปีย
ทั้งนี้อำเภอวารินชำราบมีผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยรวมสี่ชุมชนประกอบด้วยชุมชน
สี สวยมาก โอเค ไปเอาน้ำมากิน
ชุมชนเขตแก้ว
ถ่ายแล้ว ตอนนี้ว่าไง
เอ่อทุกคนคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกที่ ที่แฟลตเลยนะคะฟ้า ฟ้าแล้วก็ ฟ้ากระพริบด้วยค่ะทุกคนเราอยู่หัวแฟลตอยู่ดูตรงนู้นสิคะ
อ่ะเราไปดูที่หัวแฝดกัน
ดูสิตรงนู้นค่ะ
ตอนนี้เอาผ้ามาตากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฝนก็ยังสาดมาอยู่
ใช่จ้ะ
โอเค
ถึงว่าแต่พี่มีอะไรให้ดูด้วยนะ
มีอะไรครับ
เพื่อนใหม่
โอ้
เพื่อนใหม่
เออ เอาไปหัวแฝดกัน
ไป หัวไฟก็เป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้จอฝันจะ
แต่ตรง
พามาดูที่หัวแฝดว่า
แต่ตรงนี้เขาไม่มีน้ำท่วมแต่แต่ตรงนี้เขามีน้ำท่วมค่ะ
โอ้โห
โอ้ยทุกคนคะฝนตกหนักมากเลยค่ะโอ้ย บ้านไหนจ๊ะ ดูชัดๆสิคะทุกคน มาทุกคนมาดูกัน มาดูกันค่ะทุกคน ทุกคน
มันไม่ได้แล้วตอนนี้ฝน
นี่ค่ะทุกคนกี้หมา นี่กี้หมา กี้หมา บ้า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  ว้าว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  ตกตายเลย ทุกคนดูสิมันฉี่ฉี่หมา ฉี่แล้วเพื่อนด้วย
โอ๊ย ลื่น ไปไปไปกลับกลับกลับ อุ้ยมันไม่ไหวแล้ว ว้าว เฮ้ย อุ้ยเฮ้ย มันลื่นมันลื่น เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าวิ่งแรงอย่าวิ่งแรง
เออทุกคนคะพี่ขอกลับก่อนนะคะเพราะพี่ไม่ไหวแล้วค่ะพี่พี่ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเหรอได้ยินเสียงอะไร
ไม่รู้
ตกใจเลยเหรอ มันมีเสียง มันมีเสียงอะไรมา เฮ้ย ไป เร็ว บอกแล้ว เป็นไง เฮ้ย เฮ้ย บ้านเราละ ถึงถึงบ้านเราแล้วเป็นไง สบายใจยัง ไม่สบายใจระวังเลื่อนระวังเลื่อน มามามาเข้าบ้านก่อน มาเร็วๆเฮ้ย มันจะเลื่อน พรุ่งนี้ก็ไม่สบายอีกอ่ะ เอาไป เอา เอาเอาเอา ท่าอะไรอะสบายเลยเอาเอาไปแล้วไปแล้ว งูเลื้อยแล้วงูเลื้อย อะไรเนี่ย มนุษย์ เอเลี่ยนนะ เฮ้ย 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 ถึงกา ต้องเป็นนักกีฬานะวันนี้ เป็นนักกีฬาวิ่งให้เก่ง ไปอาบน้ำ นอนได้แล้วไป